พามาชม Ranger Sport ครับ คันนี้ค่าตัว 984,000 บาทนะฮะ มาในชุด custom งาน Raptor นะครับ นี่ฮะกระจังหน้าเปลี่ยนไป นี่เลย กระจังสเกลเดียวกับตัว Raptor ตัว เบนซิน V6 นะครับ ฉากกันชนล่างเปลี่ยนใหม่นะฮะ ถอดชิ้นเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่ กันชนที่เป็นงาน custom ขึ้นมานะฮะ นี่เลยฮะ ฝากระโปรงก็ติดอะคริลิกอักษรคำว่า Ranger ให้ด้วยนะครับ ไฟบนกระจัง 3 ดวงตัวนี้เป็น LED ครับผม นี่เลย อยากได้สีขาวหรือว่าสีส้มก็แจ้งมาได้นะฮะ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับผม ครับ ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับ แล้วก็ Daytime ก็เป็นตัว C เนี่ยก็เป็น LED เช่นเดียวกันนะฮะ คิ้วล้องาน Raptor เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นคิ้วแบบบางนะครับผม ตัวคิ้วล้อ Raptor เนี่ยจะมีแบบ 2 แบบนะครับ แบบบางกับแบบหนานะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบบางนะครับผม 4 นิ้ว ถ้าเป็นแบบหนาเนี่ยอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับ ล้อยางครับผม เป็นล้อขอบ 18 นะฮะ คันนี้ ล้อขอบ 18 แล้วก็หน้ากว้าง 9 นะครับผม ล้อโอเอซิสนะครับผม ยาง 285 65 R18 นะฮะ คันนี้ยกหน้าขึ้น 1 นิ้วนะครับผม ตัวรถเนี่ยก็จะ ความสูงหน้าหลังจะเสมอกันนะครับผม ถ้ารถเดิมๆที่จะออกจากโรงงานเนี่ยจะเป็น หน้าของเขาเนี่ยจะต่ำกว่าด้านหลังนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ยกหน้า 1 นิ้วนะครับเพิ่ม balance กับรถนะครับ นี่เลย ดู fitment ด้านข้างนะครับผม นี่นะฮะ ตัวแก้มยางก็จะยื่นออกมาจากตัวคิ้วนิดนึงนะครับผมกำลังสวย นี่นะฮะ กับยาง 285 65 R18 นะครับ ยกหน้า 1 นิ้ว นี่ ด้านบนติดตั้งราวหลังคาด้วยนะครับ ตัวนี้ใส่เพื่อความสวยงามนะฮะ fitment ด้านข้างตัวรถนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ทรง ที่จัดออกมาเนี่ยจะใกล้เคียงกับ Raptor นะครับ พวกความสูงอะไรเงี้ยจะใกล้เคียงกันเลย ด้านท้ายติด อะคริลิกอักษรคำว่า Ranger ให้ด้วยนะฮะ นี่ ฝาท้ายมีคำว่าสปอร์ตนะครับผม แล้วก็กล้องถอยหลังอันนี้ครับผม นี่ อยู่ใต้โลโก้ฟอร์ดนะฮะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ ไฟท้ายเดิมนะครับผมกึ่ง LED ครับผม แล้วก็ติดตั้งครอบไฟท้ายให้ด้วยนะฮะ 984,000 บาทนะครับผมดาวเริ่มต้น 15% นะฮะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับผมมีงบประมาณอยู่ในใจในการออกรถนะครับผมก็ สามารถทักเข้ามาคุยได้นะครับผม แอดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะฮะ อยากได้รถรุ่นไหนใช้เงินออกรถเท่าไหร่ชุดแต่งประมาณไหนก็ทักเข้ามาได้ครับผม เนี่ย ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ